สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมมาร์ท Top 5 in Trend สุดหล่อครับผม
ผมเพิร์ท Top 5 in Trend สุดหล่อเหมือนกันครับ วันนี้นะครับเพิร์ทกับไม้ก็มากันที่สยามนะครับ แหล่งรวมของวัยรุ่นนะครับ
แต่หัวใจมันมีแต่เธอตั้งแต่ตอนนั้น และคิดไปเองบางที
แล้วเรามาทำอะไรอะเบิร์ตมาดูสาวเหรอะ
เฮ้ยเรื่องสาวเนี่ยไว้ก่อนได้ปะตอนเนี้ยเราอ่ะจะพามาดูเรื่อง ฮิตของวัยรุ่นกัน ก็คือเรื่องอกหักนั่นเอง ว่าแต่มาร์ทอะพร้อมยัง
พร้อมนานแล้วพี่ พร้อมแต่เช้าแล้ว
ไปถ้าพร้อมแล้วเราลุยกันเลย
แค่อยากจะรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนฉันจะตามไปบอกรัก
สวัสดีครับ พี่ขอสัมภาษณ์อะไรนิดนึงนะครับ น้องเคยหักอกผู้ชายปะ
ไม่น่าเคยนะคะ
อ๋อ แล้วน้องเคยอกหักไหม
เคยค่ะ
จริงเหรอไหนน้องช่วยเล่ามาสักนิดนึงสิว่าเขาทำอะไรน้องบ้าง
ก็อ่านไลน์ไม่ตอบแบบมองหน้าไม่มอง
อ๋อ
แบบ
แล้วอย่างเงี้ย เรารู้สึกแย่ไหม
เยอะมาก
เยอะมาก
สัมภาษณ์หน่อยนะครับ คุณเคยหักอกผู้ชายบ้างไหมครับ
ยังไม่เคยค่ะ
แล้วก็เคยโดนผู้ชายหักอกไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์อะไรนิดนึงนะครับ เคยหักอกไหมครับพี่
ไม่เคยครับ
แล้วเคยอกหักไหม
ก็ไม่เคยเหมือนกันครับ
จริงเหรอ
จริง
เราเคยมีแฟนไหม
ไม่เคยเหมือนกัน
จริงเหรอ
ใช่
เราไม่คิดว่าแบบว่า จะเหงาหรือว่าอยากมีแฟนไหมหรืออะไร
ก็คิดนะก็พยายามหาคนที่รู้สึกว่าเข้ากับตัวเองแล้วก็คิดว่าเหมาะสมกับตัวเอง
น้องเคยหักอกผู้ชายบ้างไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
แล้วน้องเคยแบบโดนหักอกไหมครับผู้ชาย
ไม่เคยค่ะ
แล้ว สมมุติว่าน้องโดนน้องอกหักเนี่ยน้องจะทำยังไง
ค่ะก็คงพิจารณาตัวเองว่าเราผิดหรือเปล่า แต่ถ้าเขาเป็นคนผิดเราก็แบบเราไม่เสียใจอะค่ะถึงถ้าสวยแล้วก็ต้องหาคนใหม่ได้อะค่ะ
คือถ้าสวยแล้วก็ต้องหาคนใหม่ได้อะค่ะ
คือถ้าสวยแล้วก็ต้องหาคนใหม่ได้อะค่ะ
สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์อะไรนิดนึงนะครับ น้องเคยหักอกผู้ชายไหม
ก็เคยบ้างค่ะ
จริงเหรอ ไหนลองเล่าสินิดนึงว่าเราไปหักอกเขายังไง
ก็แบบก็คบกันอยู่แกแล้วแบบหนูแบบเบื่อแบบไม่โอเคก็บอกเลิกเลย
สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์อะไรนิดนึงนะครับ
ค่ะ
พี่เคยหักอกผู้ชายปะครับ
ก็เคยนะคะ มันเป็นเรื่องนานมาแล้วตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้ว พี่เคยอกหักไหม
เคยอกหักไหมก็เคยนะคะ รู้สึกแย่เหมือนกันที่แบบเรารักเขาแล้วทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับเราอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ พี่เคยหักอกผู้หญิงมาไหมครับ
ครับผมไม่เคยครับโดนแต่หักอกมา
แล้วพี่รู้สึกยังไงเวลาโดนหักอก
รู้สึกอะครับมันจะวิววิวมันจะทำอะไรไม่ถูก
ครับสวัสดีครับขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับเคยหักอกผู้หญิงไหม
ไม่เคยครับ
จริงเหรอแล้วเราเคยอกหักไหมโดนเขาหักอกอะไรเงี้ย
ประจำอะ
พี่เคยหักอกผู้หญิงมาไหมครับ
ไม่เคยครับ
แล้วเคยโดนแบบผู้หญิงหักอกอะไรอย่างงี้ไหมครับ
เคยครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับเรื่องแบบนี้ครับ
แล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างครับเวลาโดนหักอก
เจ็บอยู่ครับ
แล้วพี่จะทำยังไงเวลาโดนหักอก
ทำยังไง ก็
เพลง
ใช่ครับ ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติแต่ว่าใจเราก็เจ็บอยู่ครับ
วันนั้น จะเพราะบังเอิญหรือฟ้าแกล้งกันก็ไม่รู้
มีอะไรจะฝากบอกถึงพวกที่แบบว่าอกหักแล้วแบบคิดสั้นอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
ก็อย่าไปคิดมากกับผู้ชายมีเยอะแยะ
เออใช่ไหม
แล้วอยากจะฝากอะไรกับคนที่ทำให้คุณอกหักไหมครับ
ก็อยากจะฝากบอกว่าขอบคุณที่หักอกวันนั้นฉันไปแต่วันนี้ฉันเจอคนใหม่ที่โอเคแล้ว ขอบคุณค่ะ
มีอะไรจะบอกกับทางรายการไหมครับเกี่ยวกับเรื่องกับคนอกหักแล้วคิดสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จริงๆแล้วก็คิดเอาเรื่องอื่นที่คิดว่าตัวเองสามารถหาความสุขได้เนี่ยเอามาทำในชีวิตดีกว่า เพราะว่าบางทีถ้าจมอยู่แต่กับเรื่องที่ไม่มีความสุขอย่างเงี้ยชีวิตก็จะ อับเฉาอะไรมากกว่าอย่างเงี้ยครับก็อยากให้หาแต่ความสุขเข้ากับชีวิตดีกว่าครับ
ทีนี้จะฝากอะไรสำหรับเพื่อนที่อกหักหรือว่าคนอื่นที่อกหักบ้าง
ก็อย่าไปเสียใจนะคะ เราสวยแล้ว แล้วก็หาคนอื่นได้อีกค่ะ
แล้วมีอะไรอยากจะบอกกับพวกที่แบบว่าอกหักแล้วคิดสั้นอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็แบบว่าเนี่ยเวลาอกหักก็อย่าคิดสั้นนะเพื่อนก็ยังมีอะไรเงี้ยอยู่กับเพื่อนได้ค่ะสนุกดี
พี่เนี่ยมีอะไรจะฝากบอกถึงพวกที่แบบว่าอกหักแล้วแบบคิดสั้นอะไรอย่างงี้ไหมครับฝากไปทางรายการ
โอเคก็คิดให้ดีนะคะ ก่อนที่จะทำอะไร เพราะว่าความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามค่ะ แต่ว่ากว่าเราจะเติบโตมาได้ถึงวันนี้ก็มีแต่พ่อแม่ค่ะที่เป็นรักแท้ของเราอะค่ะ
ถ้าเกิดตอนช่วงนั้นนะคะก็ หาเพลงที่เข้ากับตัวเองฟังหรือไม่ก็รีแลกซ์ร่างกายทำให้ไม่คิดอะไร
มีอะไรจะฝากถึงพวกที่แบบอกหักแล้วแบบ จะเป็นจะตายจะตายแล้วจะฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยมีอะไรจะฝากไหม
ชิวๆครับ
ชิวๆสั้นๆแต่ได้ใจความนะครับโอเคขอบคุณมากครับ
แต่บางครั้งก็รู้สึกถึงเธออยู่ไม่ไกล
ว่าแต่มาเถอะเคยไปหักอกผู้หญิงเขาบ้างไหมเนี่ยหรือว่าเคยอกหักไหม
นั่นไงพี่ จะเล่นทำไมนะหมดเวลาแล้วไปเที่ยวได้แล้ว
ครับก็จะขอฝากนะครับสำหรับคนที่อกหักแล้วคิดที่จะฆ่าตัวตายนะครับจะบอกว่าโลกมันอีกยาวไกลนะครับยังมีคนที่รักเราอยู่หลายคนนะครับเช่นพ่อแม่หรือว่าเพื่อนนะครับมันไม่ต้องไปแคร์หรอกเรื่องแฟนอะไรอย่างเงี้ยเราไปหางานอดิเรกทำอย่างอื่นก็ได้ครับ
แล้วคุณล่ะครับคิดยังไง อย่าลืมติดตามพวกเราใน Facebook และ IG ด้านล่างด้วยนะครับ
และในตอนนี้พวกเรา ในรายการ Top 5 in 10 ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เจอกันอีกครั้งเมื่อไรจะได้เป็นจริงเหมือนฝัน แค่อยากจะรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนฉันจะตามไปบอกรัก